กุ้งทำงี้กุ้ง
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี
ถ่ายรูปเลย
ครับ
อันนี้เป็นนกแก้วเลี้ยงนะครับ นกแก้วแสนรู้
นกแก้วเลี้ยงนกแก้วเลี้ยง
นกแก้วจะมาเป็นคู่เลยครับ
คู่มันเนี่ย
แล้วก็จะมีฝังชิปด้วยนะครับ ไม่มีใครสามารถขโมยได้
อย่าไปขโมยเพราะฝังชิปไปอยู่
เป็น
เสียชื่อเรา
นกแก้วเลี้ยง
ผมขอคืนนะเนี่ย
นกแก้วเชื่อง ฝังชิปด้วยนะครับ ชอบเล่นกับคนนะครับไม่กลัว จะอยู่บริเวณ ป้วนเปี้ยนอยู่แถวสำนักงานที่ดินจังหวัดสุรินทร์
อืม พี่
อยากถ่ายรูป
เชลฟี่เชลฟี่
ชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรลูก
คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs>
น่ารัก
ให้กล่องพี่โก๊ตมากเลย
มีหอมแก้มด้วยมีหอมแก้มด้วยอ่ะจิกอ่ะจิก อันนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยครับเนี่ย นี่นะจิกตานะ
เนี่ยมาแล้วเนี่ยตัวนึง
อ๋อมีอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบน
โก๊ตเรียกเลย
เขาจะมาเป็นคู่เขาจะมาเป็นคู่เลยครับ
มาสองตัวเลยนะ
เออวันนี้นกมานกมา
โก๊ตมายืนตรงนี้ ผมลงมาโก๊ต
ดูเขาไปเกาะเนี่ยลงมาลงมาลงมา
อีกตัวหนึ่งไม่ยอมลงมา
อยากลงอยู่
กำลังดูเชิงอยู่นะครับ